ครับ พาทุกคนมาเที่ยววัดโพธิ์ ต่อเนื่องนะครับ เป็นสถานที่สงบ สวยงาม มานั่งเล่นพักผ่อน ทำจิตใจให้สงบ เย็นมากๆครับใต้ร่มไม้ สวยงามนะครับ ศิลปะ ของไทยนะครับ สมัยโบราณ ทุกคนจะได้มีจิตใจสงบ ตอนนี้ก็ถ่ายด้วยกล้อง Insta360 X4 ที่เห็นภาพนี้อยู่นะครับ ส่วนกล้องเมื่อกี้ที่เห็นเป็น A73 เอาไว้ ถ่ายเก็บภาพรายละเอียด ตอนจับ ตอนถือกล้อง Insta360 X4 ครับ กล้องนี้สวย ถ่ายภาพสวย เวลาเราถ่ายนะครับเราก็ ถือกล้องไว้เฉยๆ เวลาต้องการ จะ นำเสนอจะโพสต์คลิปเราก็มารีเฟรมเอาครับ จะเอาภาพด้านหน้าด้านข้าง มุมไหน เลือกรีเฟรมออกมาได้หมดครับ สวยงามคมชัด ภาพดูอลังการมากครับ แต่ละมุมนี่ เราจะได้ภาพ แบบไม่คาดคิดนะบางช็อตนะ คุ้มครับซื้อกล้องตัวนี้ Insta360 X4 คลิกซื้อที่ลิงก์ได้นะครับหรือว่าที่โค้ด ที่วางไว้ใต้คลิปนะครับ Copy โค้ดแล้วก็ไปซื้อได้ที่แอปส้มนะครับ แล้วก็วันนี้นำเสนอเลขแต้มล่างครับ พร้อมกับ คู่ล่าง ที่ลงหลักสิบหลักหน่วยให้แล้วนะ แล้วมาจับคู่ให้ดูอีกทีแล้วก็ตัดด้วยแต้ม เหลือ12ชุดนะครับ ถ้าใครมีเลขเด่นก็มาดึงได้อีก ส่วนใครที่ชอบชุดไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะ จับชนกันได้นะ ตอนนี้กำลังถือกล้องถ่ายมุมสูง นี่คือล่างครับชุดเต็มนะ25ชุดหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนี่ลงให้ดูแล้วนะ แล้วก็ตัดด้วยแต้มนะ เดี๋ยวก็จะเห็นนะ ครับนี่คือตัดด้วยแต้มแล้ว เหลือทั้งหมด 12 ชุด ใครชอบชุดไหนวัดดวง เป็นชุดเด่นก็เลือกเอาได้ครับ โอเคนะครับ กดติดตามไว้